นี่เอาคำแบบนี้เลย เอ้ย ขูดมาทั้งใยมันนี่แหละเออนี่เนี่ยเห็นป่ะ อืม อืมยั่วๆจ้า อืม แล้วก็ดกใส่ปาก อืม เม็ดก็เคี่ยวเบิ้งไม่เคี่ยวเบิ้งแหละกลืนกรึบกรึบกรึบรส สวัสดีจ้าวันนี้หนูนาจะพามากินเสาวรสเด้อจ้าอยากกินนานแล้วหนูนาไปไม่ซื้อที่แมคโครมา อยากกินเห็นเขากินแล้วอยากกินมากนี่พริกเกลือและหนูนาละเลงเอง เอาตัว เราก็จะโชว์นี่แล้วกัน มาเราจะกินอันนี้น่าจะเปรี้ยวมากหนูนาแอบแตะแตะดูแล้วเอาลิ้นแตะดูเปรี้ยวมากมากนะ อันนี้อาจจะแบบอมเปรี้ยว อมหวานจังหน่อย เราก็กินอันที่แบบว่า โรยไปเนี่ยเห็นเขาทำแบบเนี้ยหืมเห็นแล้วน้ำลายแตกยังวะ เนี่ยเพื่อนๆ เมนูง่ายๆนะแต่อยากกินจริงๆเนี่ยโอ้โห น้ำลายแตกแม่ <laughs> ของแท้ โอ้ my god เฮีย อืม อืม มันก็แซ่บด้วยนะค่ะ อืม อืม เปลี่ยนฝั่ง คนหนูนากู กู สมาเกะกะเถอะล่ะ ใส่พริกเกลือจังหน่อยหนึ่งเมื่อกี้ใส่เยอะโพด อยากโชว์เพื่อนๆกินทั้งเยื่อทั้งใยไปนี่แหละมาเด้อพี่น้อง เปรี้ยวๆ อืม ของแท้อันนี้ มีวิตามินด้วยนะ แต่หนูน้ำไม่รู้อ่ะพูดไม่เป็น เห็นเขาบอก เพื่อนๆอร่อยอ่ะ มันเปรี้ยวแบบ อร่อยเลยแหละ นี่เอาคำแบบนี้เลย เอ้ย ขูดมาทั้งใยมันนี่แหละเออนี่เนี่ยเห็นป่ะ อืม ของแท้เว้ย มันเปรี้ยวแบบอร่อยน่ะ อืม ยั่วๆจ้า อืม ขี้ไม่ต้องเบ่งว่างั้นเถอะ อืม หนูนาเคยไปซื้อ แบบปั่นเนาะ แม้มันกินดีแท้ กินแล้วขี้ทะนะทันทีเลย หนูนาไปเดินตลาดใช่ไหม ปวดท้องนะทีนั่นเลยน่ะ แล้วบ้านก็ไกลใช่ไหมมาตลาดตลาดไกลจากบ้านเนาะ แม้หม้อไม่ทัน อร่อยมากเพื่อนๆ หนูนาเพิ่งเคยซื้อมากินครั้งแรกนะ ต้องบอกว่าครั้งแรกเลย เป็นคนถ่ายยาก แต่ใยมันน่าจะกินได้เพราะว่า เหมือนใยส้มอะ โอ้แม่เจ้า มันแซ่บมากเลย อืม เปรี้ยวอันเนี้ย เปรี้ยวมาก เป็นคนมากกินด้วยแหละ กรึบกรึบกรึบเลยแหละ กินแล้วขี้ทันควันเลยครับเพื่อนว่า แล้วก็โคเล โคเล แล้วก็โดกใส่ปาก เม็ดก็เคี่ยวเบิ้งไม่เคี่ยวเบิ้งแหละกลืนกรึบกรึบกรึบรส เป็นไปได้เคี่ยวดีกว่า ชอบหนูนาชอบกิน ถูกใจ กินมดที่ปาดนี่แหละ ยาถ่ายฉันเลิศ อืม โอ้ย อร่อยเพื่อนๆ <laughs> ถูกใจแฮง ความดู ไม่ใช่ว่ามันไม่เปรี้ยวนะ เพื่อนๆเคยกินเปรี้ยวแบบอร่อยไหม เปรี้ยวแบบแซ่บอะ ชอบอ่ะหนูปวด หนูหน้าปวดท้อง ของเขาดีจริงก็ต้อง ต้องยอมยอมใจเขานะ เขาว่ามีเมนูเสาวรสปั่นอะ
เพื่อนๆ ไม่หนูนาแบดมดเด้อจ้า ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ เดี๋ยวหนูนาจะกอไวจังหน่อยเด้อ ย่อสั้นๆเด้อ ไปจนถึงท้ายคลิปเด้อจ้า เพิ่งรู้ตัวว่าใบเมิด ลืมดูแม่ ขอโทษขอขอโทษ ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้า
ไม่แบดหมด ไม่ดาเพื่อนๆ เพิ่งเห็น หนูนาจิลาเลยเด้อจ้า ถ้าคลิปก่อนหน้านี้หนูนาอาจจะพากเอาเด้อโอ้ยเสียใจจัง อร่อย หนูนาจิลาเด้อนะจ้า ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe หนูนาเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้หนูนาทำคลิปต่อๆไปเด้อจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีจ้า